สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายเนาะอ่าไม่ได้ลงให้หลายงวดนะคะ พี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ พี เอฟ ซี ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะ ตามกันต่อของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่าก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยเรามาดูสายวิ่งสายรูดกันนะคะว่า วันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดล่างคัมภีร์ก่อน อ่ะมา เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะแอดให้เด่นไปที่เก้า เด่นไปที่เก้านะคะเด่นไปที่แปดแล้วก็ สองนะคะสามตัวนี้อยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะหรือจะจับวินในนี้นะคะ อ่าชุดวินนะคะแอดเน้นไปที่เก้านะคะพี่ๆจ๋า ตัวเด่นที่แอดให้ไปสายเบิ้ลสายเบิ้ลอย่าลืมเบิ้ลด้วยนะโดยเฉพาะเก้าเก้านะคะในรอบนี้ เดี๋ยวเขียนให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเก้าเก้าสายเบิ้ล อ่ะมาดูตัวเด่นที่เก้า เก้าแอดให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะ เก้าเจ็ด แปดสี่ แปดเก้า ส่วนสองแอดให้ไปที่สองสี่ เจ็ดสองนะคะอ่ะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกแล้วกันนะคะทีนี้ตัวที่แอดเน้นเนาะพี่ๆจ๋าตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่เก้าศูนย์นะคะ แปดสี่ แล้วก็เจ็ดสองนะคะอ่าไม่ชอบเก้าศูนย์ก็กลับหัวเป็นหกศูนย์นะคะอ่าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ